I'm so happy to join this big family, especially T K always taking care of me, and uh, you guys, my fans, always support me. We see uh, May nineteenth, Channel seven, okay? ช่วย support I promise I will come back ได้ไหมครับ谢谢大家。ช่วย support I promise I will come back ได้ไหมครับช่วย support ผู้ชายตรงนี้ได้ไหมครับ ผม是 J D ยินดี大家ผมเป็นน้องชายผมรักคุณคิดถึงมาม่า
ที่ชื่อว่าชายแดน ผมขอ Dangerous
ขนลุกเหมือนกัน จริงๆชื่อแดนจรัสนะครับ แต่ว่าพอรวมกันแล้วมันเออเจอรัสดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณนะครับเอ่อฝากเลยแล้วกัน อี พี หนึ่งตัดกันตาแตกอยู่นะครับ <laughs> ก็ อี พี หนึ่งอยากจะให้ทุกคนดูนะครับมีความสุขมากๆนะครับกับ อี พี หนึ่งของเรา ตอนนี้ชื่นใจหน่อย อี พี สองเสร็จแล้วเด้อเออ ส่งช่องทันแล้วเว้ย เออ ก็
ผมอะร้องไห้มาก็จริง แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมร้องไห้ ทุกคนรู้จักคำว่าเซ็นเซอร์ช่องไหมครับ ผมพี่ติ๊กครับช่วยผมหน่อยแล้วกันนะครับพี่ ผมพยายามสุดความสามารถแล้วจริงๆ พี่เชื่อไหมครับเซ็นเซอร์ผมเขียนว่าคุณคุณคุณเขารู้หมดว่าคนนี้เป็นแพทย์หญิง เขารู้หมดว่าคนนี้เป็นด็อกเตอร์ แล้วคิดดูสิครับงานผมอะเป็นงานผ้าป่ากฐิน คนอย่างต่ำร้อยสองร้อยคน แล้วผมจะติดต่อใครได้ล่ะ
รวมถึงพี่โตนมากๆเหมือนกันนะครับที่ให้ผมมาเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็เล่นสมทบเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่เคยดูเรื่องก่อนหน้านี้บทบาทก็คล้ายๆกันครับ เพราะว่า based on ตัวเองเป็นหลักนะฮะ <laughs> ก็อยากจะให้ทุกคนช่วย support ทุกคนตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับรวมถึงพี่โตนแต่รวมถึงทีมงานทุกๆคนที่ทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมา เราไม่ได้ทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาเพื่อแบบว่า present แค่ตัวนักแสดง แต่เรา present แพร่ทั้งหมดอย่างรอบด้านครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าในเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงผู้คนที่น่ารักมากๆยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์นะครับ
อ่านักเก็ตนะฮะรับบทเป็นนักเก็ตนะฮะ support ผมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณพี่โตนนะครับที่ให้มาได้เล่นในเรื่องนี้นะครับขอบคุณครับ
น้อง ไหนใครอยากจะเห็นซิกแพคของหนัง
ผมฟิตตั้งแต่วันแรกจนยันวันสุดท้ายผมยังไม่ได้ถอดเลยครับ วันนี้บอกผมหลอกหรือถอดจริงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนปิดตาไป
ขอแนะนำตัวอีกทีนะครับ ชื่อณดลนะครับ ก็เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกเลย ก็ฝากเป็นกำลังใจ ขอไปอยู่ในใจทุกคนได้ไหมครับ อ่า ขอบคุณที่มาในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าการเดินทางของพวกเราจะไปได้ไกลมากๆเนาะไปถึงจักรวาลดาวนู้นเลยนะครับผมดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นทีม casting ของเรื่องนี้ครับ ก็คือเราเห็นนักแสดงอ่ะทุกคนเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เรา casting แล้วก็คือทุกคนเก่งมากๆครับ แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจที่ทุกคนแบบอยากจะทำเรื่องนี้ออกมานะครับก็ฝากสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ถ้าใครไม่รีบกลับนะครับ
อู้
ระวังสะดุดนะคะ อยู่ช่วยกันเก็บนิดนึง ล้อเล่นล้อเล่น
ยัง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 เฮ้ยมองกันก่อนดี นะครับ ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณนะขอบคุณหลายๆขอบคุณร้อยอย่างแรงนี้
ขอบคุณมาก
ดูขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอโทษที่ให้รอ
ขอบคุณค่ะเด็กๆขอบคุณค่ะเจอกันเจอกัน
ครับผมคนต่อไปครับ
ลุงเจ
เชิญเลยครับ
คลุงบี
มากันนานเนี่ยครับ
มาตั้งแต่บ่ายสาม ก็เนี่ยบ้านบ้านอยู่แค่นี้ไง
ผมว่าอยู่ โอ้นั่งเรือไปมันนานไป
เออแล้วพี่ฮานเมื่อไหร่จะออก
ไกลไหม ขับรถมา ผมไม่ได้อะขับมอเตอร์ไซค์มา หรอ
น้องนักเก็ตนานทีเจอนะช่วงนี้ติดเรียนอยู่ปะเนี่ย
ไม่ติดเรียนอยู่ฮะ
เรียนเลย
เรียน การตลาด
ตลาดกี่โมง ตลาดกี่โมง ถ่ายหน่อยนาทีเจอคนดังอ่ะ พูดหน่อยอะไรก็ได้
สวัสดีครับ พูดแล้ว
พูดภาษาเหนือได้ก็
ว่าไงอ้าย
ลุงแดนนานทีจะเจอลุงนะ
เจมส์จะดียูเต้นได้นี่
ขอรักใจหน่อยได้ไหม เต้นเต้นเพลินเลย
มาเจมส์จะดีมา
มาแล้ว
ไปไปไปเป็นชุดกัน
มา
ไหนได้ไหมแบบเอาแบบปลุกเลยเดี๋ยวผมจะกวาดไว้
กำลังใจ
โอ้โหร้องเป็นเพลงดีมาก เฮ้ยติดเจ็ดผิดพยางค์แล้วเปล่าพี่แดนใจเย็นๆเอาด
ก็ ขอให้พี่ความสุขมากๆนะครับ
ี
กับอะไรที่เจออยู่ตอนนี้ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี เออ แล้วก็มีกำลังใจสู้ๆ เพราะว่าทุกคนก็ support อยู่ เออ อะไรอีกอะฉันคอยเธออยู่นะ <laughs> อ๋อเหรอโอเคฉันคอยพี่แดนอยู่นะ
ๆชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรคะ
ณดลครับผม
อายุกี่ขวดคะ
ไม่บอกครับล้อเล่น
ห้าสิบขวด <laughs> ประชด
ไม่ถึงครับผม ล้อเล่นล้อเล่น
อ่าไอจีไหนได้ไหม
ได้เลยครับ
แต่แป๊บนึง
ฝากด้วยนะ
ฝากด้วยคือฝากด้วยคือฝากไว้ในธนาคารหรือฝากไว้เนี่ยไหน
ฝากฝากไม่ถอน
อันนั้นเป็นตังนะ อันนั้นเป็นตังนะพี่
เอาเหรอ อ๋อพูดจาดี
จริง อะไรฉันโวยวายอะไรนี่แค่แค่ชมเขาค่ะ ไหนได้ไหมพี่ณดลตอนนั้นตอนนั้นไม่หล่อไงวันนี้หล่อแล้ว
อ๋อ ก็ขอให้แบบว่ามีความสุขมากๆเนาะแล้วก็ดีใจที่ได้เจอกันวันนี้ เชื่อว่าเราจะได้เจอกันอีกบ่อยๆ แน่นอนเลยนะครับ
จริงหรือเปล่าพี่ณดลไม่ค่อยเจอเลยค่ะช่อง
แน่นอนรักนะจุ๊บ
ช่องเจ็ดไม่ค่อยเจอแล้วคือต้องคือได้ถ่ายง่ายสุด ขอปลุกหน่อยได้ไหม
ๆใช่ อะไรนะครับ
<laughs> ขอปลุกหน่อยพี่ณดลปลุกให้ตื่นหน่อยพี่ณดล
สอง ตื่นได้แล้วนะ เช้าแล้วนะ ตื่นเร็ว ลุกขึ้นได้แล้ว เร็วนะครับ เร็ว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 ลุกเร็วลุกเร็วลุกเร็วฮ่าฮ่าตื่นได้แล้ว
ใครไปใครไปช่วยพี่ที
<laughs>
ขอแรงใจหน่อยได้ไหมลุงลุงเบส
อ่าวิดีโอ
หน้านี้จะเจอลุงอ่ะแล้วลุงอายุครบเท่าไหร่แล้วสามสิบยัง
สามสิบแล้ว
สามสิบยังแจ๋วนี่
สามสิบยังแจ๋ว
ขอแรงใจหน่อยได้ไหมลุง
สู้ๆนะครับ happy happy bye bye ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ สู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับพี่พี่โอไอยพี่ใช่พี่โตนโตนแตง
ครับผม ครับผมพี่เป็นกำลังใจให้นะ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับผม fighting บ๊ายบายสู้ๆครับ
ใช่ป่ะ ขอปลุกด้วยเนี่ยอัดปลุกไปแล้ว
ตื่นได้แล้ว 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 ตื่นได้แล้ว
Thank for your support. Thank you.
Thank you 我爱你
สานุมาม่า我爱你。
แป้เด้อหลายๆบ๊ายบายบ๊ายบาย